จะพาไปเก็บไข่ผำกันนะคะ ไข่ผำเป็นดัชนีชี้วัดความสะอาดของแหล่งน้ำนะคะ เป็นพืชน้ำที่เล็กที่สุดในโลก มีธาตุอาหารมากมายนะคะ มีโปรตีน คลอโรฟิลล์ ไข่ผำจะไม่เกิดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสภาพแหล่งน้ำตรงนั้นไม่มีความสะอาด จะมีทุกฤดูแล้งนะคะ เป็นการเอาตะแกรงไปช้อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะนำขึ้นไปทำความสะอาดอีกครั้ง สภาพบริเวณรอบๆนะคะ จะเป็นสระน้ำ นี่เป็นไข่ผำนะคะ หรือว่าไข่น้ำที่หลายที่เรียกกันนะคะ เมื่อนำมาเราก็จะเอามาล้างน้ำสะอาดอีกครั้งนะคะ แล้วก็ใช้กระชอนนะคะ ช้อนแบบนี้นะคะ ไข่ผำก็จะขึ้นมาตามรูกระชอนนะคะ เราก็จะได้แต่ไข่ผำนะคะ เพราะว่าบางทีมันจะมีพวกแหน เห็นไหมคะ มีแหนมาด้วย เราเลือกแต่ไข่ผำนะคะ จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดๆเล็กๆแบบนี้ นี่นะคะ เราก็จะได้ไข่ผำแบบนี้ ที่มีสารอาหารมากมายเลยนะคะ เราก็มีความสะอาดมาทำเมนูต่างๆได้มากมายนะคะ ปัจจุบันมีราคาแพงมากนะคะ ต่อ 1 กิโลกรัม EP หน้านะคะ จะพาไปชมเมนูที่ทำจากไข่ผำกันนะคะ รอติดตามนะคะ